ลาดทะเลและตลาดผลไม้มาบรรจบกัน จึงเกิดเป็นตลาดกุ้ง ตลาดทะเลสัญจรมหาชัยปะทะตลาดทุเรียนจันทบุรีบุกบิ๊กซีนครพนมและลานจอดรถบิ๊กซีนครพนม งานเริ่มวันที่ 13-16 มิถุนายนนี้ จัดหนักจัดเต็มโดยอาหารทะเลหลากหลายชนิด ขนมาแบบจุใจ เหมือนยกทะเลมาไว้ให้คุณ และผลไม้หลากหลายสายพันธุ์ตามหน้าฤดูกาลพร้อมทั้งทุเรียนเนื้อแน่นๆภูใหญ่ๆจากจันทบุรี กุ้งก้ามกรามราคาพิเศษ คัดสรรอย่างดี เนื้อแน่นๆไซส์ใหญ่ๆจากบางเลนกำแพงแสนนครปฐมมาในราคาปากหม้อเพียง 299 บาทเท่านั้น และภายในงานยังมีหมึกและหอยหลากหลายชนิด หลากหลายสายพันธุ์ส่งตรงจากมหาชัย อาทิเช่นหมึกสายหมึกศอกหมึกลอกหมึกกระดองหมึกกระตอย เป็นต้นปูม้าเป็นๆปลากระพงสดๆส่งตรงจากแหล่ง มีครบจบในที่เดียว ไม่ต้องไปถึงทะเล เราก็ยกทะเลมาถึงคุณ ไม่มาไม่ได้แล้ว กับงานดีๆแบบนี้ สินค้าถูก